สำหรับมหาปฏิปทานนสูตรที่จะแนะนำต่อไปนี้ก็มีชื่อว่าโพชดชงเจ็ดแต่ว่าเป็นโพวดชงเขามหาปฏิปทานนสูตรนี่ผมก็จะขอนำมาพระบาลีมากล่าวไว้แต่เพียงพอเป็นนิทัศนะ แล้วก็ถ้าบางตอนใดๆตินว่าคำที่ิบายซ้ำๆกันมากผมก็ยังอดไว้จะเอาแต่เนื้อแท้ของพวกเขงพโอชงงจิตมาแนะนำบรรดาท่านหลายสำหรับพระบาลีเนื้อในพโอชองจิตมีว่าอย่างนี้สำหรับพ่ชงนี้เป็นพ่ชงในมหาคติประธานสูตร ความมีอยู่ว่าปุณณะจัปรังพิกเวพิกขุธรรมเวสุธรรมานุปัสสีวิหารติเป็นต้นผมจะว่าเพียงเท่านี้ภาษาบาลีก็ขอนำเอาเนื้อความซึ่งเป็นภาษาไทยมากล่าวต่อไปว่าดูก่อนพิสุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอยู่อีก <c oughs> พิสุย่อมพิจรารณาเห็นธรรมในธรรมคือโพชฌงโพชฌงนี้ความจริงท่านแปลว่าองค์แห่งปัญญาเป็นเครื่องตัดสรู้มีอยู่เจ็ดอย่างเมื่อดูก่อนพิสุทันไหลย่อมก็อย่างไรพิสุย่อมพิจรารณาเห็นธรรมในธรรม คือพอดชงจิตมันดูก่อนพิสุจนทั้งหลายพิสูจน์ในธรรมวินัยนีอันหนึ่งเมื่อสติสัมพอดชงคือองค์แห่งปัญญาเป็นเครื่องตัดสรูคือสติมีอยู่ณภายในจิตก็ย่อมรู้ชัดว่าสติสัมพอดชงมีอยู่พระณภายในจิตของเราหรือว่าเมื่อสติสัมพอดชงไม่มีณภายในจิต ก็ย่อมรู้ชัดว่าสติสัมโพชฌงค์ไม่มีในจิตของเราอันหนึ่งความที่สติสัมโพชฌงค์อันยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นด้วยบริการใดย่อมรู้ชัดด้วยบริการนั้นด้วยอันหนึ่งความเจริญขึ้นความบริบูรณ์ของสติสัมโพชฌงที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเกิดขึ้นด้วยบริการใดย่อมรู้ชัดด้วยประการนั้นด้วย นี่สำหรับบาลีต้นพรจะกล่าวไว้แต่เป็นเพียงเท่านี้ทั้งนี้ก็รู้ว่าถ้าจะกล่าวไปยืดยาวเราะมีเจ็ดข้อก็มีในความซ้ำกันต่อไปในตอนท้ายท่านว่าอะไรบ้างเป็นว่าพิสุย่อมพิจารณาเห็นธรรมเป็นภายในบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมเป็นภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมทั้งเป็นภายในและภายนอกบางย่อมพิจารณาเห็นธรรมคือความเกิดขึ้นในธรรมบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปภายในธรรมบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นทั้งความเสื่อมไปในธรรมบางก็หรือสติว่วาธรรมมีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอ เพียงแต่สักว่าเป็นที่รู้เพียงแต่สักว่าเป็นที่อาศัยเพียงแต่สักว่าเป็นที่ระลึกเธอย่อมไม่ไม่เธอย่อมไม่ติดจ,จูนด,ด้วยย่อมไม่ยึดถืออะ,อะไรในโลกด้วยดูก่อนพิสุทธิ์นั้นหลายพิสุทธิ์ย่อมพิจารณาหินธรรมในธรรมคือโพชฌงเจ็ดอย่างนี้ นี่เป็นอันว่าผมขอนำพระบาลีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสซึ่งมีเนื้อความเจ็ดข้อเหมือนกันมีข้อความคำอธิบายเหมือนกันแต่เ,เรื่องของสติมาพูดแต่เพียงอย่างเดียวนี่สำหรับโพอชงตอนนี้เป็นเรื่องการที่เราจะพึงปฏิบัติให้เข้าถึง การปฏิบัติเข้าถึงจริงๆนี่เขาไม่ได้ใช้การแกะตัวหนังสือเป็นสําคัญการแกะตัวหนังสือเป็นปกตินั่นเขาเรียกว่าสัญญาเพราะว่าตอนตั้งแต่ธรรมานุธรรมาธรรมสติปัฏฐานเลยนีวนมาแล้วตอนนี้เป็นวิปัสสนาญาณทั้งหมดตอนนี้เป็นตอนที่ใช้ปัญญา ไม่ใช่ใช่แต่ความจำอย่างเดียวคือจำได้ด้วยแล้วก็คิดตามด้วยพิจารณาไปด้วยทรงอารมณ์ด้วยมีทั้งมีทั้งสมถะ,ะวิปัสสนาล้วนหมายความว่าสมถะคืออารมณ์ที่ทรงอยู่เนื้อแท้จริงๆเป็นธรรมดา สำหรับโพชงองค์เป็นเครื่องตัดสรู้มีเจ็ดอย่างที่กล่าวว่าหนึ่งสติความระลึกได้ <c oughs> ตอนนี้สติเรานึกอะไรต้องหันไปดูตัวนึกที่พระพุทธเจ้าบอกให้เรานึกบอกให้เราคิดเนี่ยเรานึกเราคิดอะไรกันแน่ <c oughs> ก็ต้องถอยหลังนึกคิดลงไปว่าตั้งแต่โน้นจับอนาปานุสติกมาถฐานเข้ามา ว่ากายานุปัสนามาหาสติปัฏฐานมีอะไรบ้างหนึ่งอนาปานุสติกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าหายใจออกเพื่อเป็นการฝึกอารมณ์ของเราให้ทรงตัวนี่อย่าทิ้งไม่ได้สองสัมปัญญะตัวการสัมปัญญะตัวรู้ตัวว่าเวลานี้เราทำอะไรอยู่เรือหรือว่าเราทำแล้วเราคิดแล้วเราพูดแล้ว <c oughs> สามิริยาบทการเคลื่อนไหวทางกายเวลานี้เราเดินไปข้างหน้าหรือว่าเดินไปข้างหลังเราทำอะไรอยู่แล้วก็ต่อมาสตินึกได้ไว้เสมอว่าคือในปฏิกูระบัปอาการสามิบสองเต็มไปด้วยความสุขปรกบในธาตุบาบคือธาตุสี่เต็มไปด้วยความสุขปรกบ ในนาวสีเต็ม่ได้วรซากศพขึอนร่างกายของเราเหมือนกับซรากศพมีแต่ความสกขปรกเป็นของไม่น่ารักร่างกายของเราร่างกายเขาคนอื่นนั่นก็มาด้านเวทนาในสุขเวทนาคนดีในทุกขเวทนาคนดีในไม่สุขไม่ทุกขเวทนาคนดี เพี้ยนชอวเวทานาทั้งหมดในเมื่อเรามีร่างกายเวทนาประเภทนี้มันก็ครอบงำจิตใจเรา <c oughs> แล้วก็มาในด้านจิตตานุปัสสนาว่าจิตมีราคะหรือว่าจิตไม่มีราคะจิตมีโทสะหรือว่าจิตไม่มีโทสะจิตมีโมหะหรือว่าจิตไม่มีโมหะอันนี้ต้องทวนต้นกันอยู่เสมอ จึงทั้งเรื่อยเข้ามากว่าจะถึงโพธชงย้อนกลับถอยหลังเข้าไปว่าสิ่งทั้งหลายทั้งหมดนี้องค์สมเด็จปัญญสีสอนเราเพื่ออะไรสอนให้เราทราบสอนให้เราเข้าใจว่าการมีเบญญาขันแบบนี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์ในตอนท้ายท่านยิ่งกล่าวว่าเราไม่ควรยึดถือร่างกายของเรา ร่างกายของบุคคลอื่นและวัตถุทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างในโลกปล่อยอารมณ์เสียเรีวยกว่าตัสกายาทิฐิอารมณ์ก็ถึงปิพานคือความเป็นอรหรั <c oughs> นนี่สติตัวนี้ต้องนึกย้อนถอยลงไปเสมอว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นความจริงตามนั้นนี่เราต้องใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาด้วย ไม่ใช่ว่าเอาสติเข้าไปนึกนึกแลกว้วก็นึกเฉยๆตามแบบฉบับที่เขาเขียนมานใช้ไม่ได้กำลังใจต้องเห็นไปด้วยสติที่จะทรงขึ้นมาได้หรือไม่ได้ก็ใจเป็นตัวนึกเมื่อนึกขึ้นมาได้แล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาไปตามนั้น นี่เป็นอันว่าสติในีนนึกไว้ตั้งแต่อนาปานุสติกามฐานเข้ามาจนตั้งถึงโพชฌงเจ็ดให้ท่านหลายพยา,ายามใคร่ควรพิจารณาทบทวนอยู่เสมอเป็นปกติแล้วจิตของท่านจะคลายจากอำานาจของกิเลสทีลดน้อยลดนน้อยตามความตั้งใจหรือว,ว่าตามความมุ่งหมายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นึกอะไรไม่นึกก็ช่างเถิดนึกไว้เสมอว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราร่างกายเต็มไปได้วยความสุขกระโกสมม,มุมร่างกายเต็มไปได้วยปัจจัยของความทุกข์อารมณ์คือเวทนาที่เข้ามาสวยกับใจก็เป็นเครื่องทําใจให้ไม่สบายอยู่ตลอดเวลา เราไม่มีความปรารถนาที่มีร่างกายต่อไปสำหรับเรา <c oughs> นี่สำหรับเรื่องสติคิดอย่างนี้พยายามคิดไปด้วยแล้วก็ใช้ปัญญาด้วยคือว่าไม่ใช่จำอย่างเดียวจำอย่างเดียวใช้ไม่ได้ <c oughs> นี่มาพูดชงข้อดีสองธรรมวิจยะคือความสอดสองธรรม ตัวนี้เป็นตัวบอกถึงปัญญาโดยชัดว่าใครควรสอดส่องทรมาตั้งแต่ต้นจงกระทั่งมาถึงโพชฌชงตัวนี้เมื่อเวลานี้จิตใจของเราเนี่ยพอใจมีความเข้าใจในธรรมนั้นไหมเห็นด้วยกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเปล่านับตั้งแต่โรมณมต้น คือตั้งแต่นาปา,านุสติกรรมฐานเข้ามาจนงวอาท,ทั้งกว่าจะถึงโพชชงเจ็ดตอนนี้กำลังใจของเราซึ้งในธรรมนั้นมนางหรือเปล่าเรามีอารมณ์ละอะไรได้บ้างของหยาบที่เราจะพึงละได้คือร่างกายมันเต็มไปด้วยความสุขปรกใจปัญญาของเรามองเห็นหรือเปล่าหรือว่ายังมีความมัวเมาอยู่ <c oughs> นิองสมเด็จพระบรมมรูให้สอดส่องหาความจริงถ้าจะสอดส่องกันโดยย่อๆจริงๆก็หมายความวกรรมที่เป็นกุศลก็ดีกรรมที่เป็นอกุศลก็ดีคืออารมณ์คิดที่มาในใจมันมีในใจของเราอยู่เป็นปกติในส่วนใดเป็นส่วนมากคือความรู้สึกที่เป็นอกุศลมากหรือว่าความรู้สึกที่เป็นกุศลมาก นี่เป็นของผิวเผินถ้าเยนนึกลงไปทีว่ากำลังใจเขาเราทรงตัวมั่นเป็นสมาธิเกาะอยู่กับอารมณ์ที่เป็นกุศลตลอดเวลาหรือเปล่าเรียกกันว่ากำลังของฌาชาลกีอันนี้มีในใจเขาเราเป็นปกติไหมในว่าแต่สูงขึ้นไปว่าเวลานี้จิตใจเขาเราสามารถจะตัดขาาดั้นห้าใดรอย่าง เรายังมีห่วงร่างกายของเราหรือหรือว่าเรายังห่วงร่างกายของคนอื่นหรือว่ายังห่วงทุกสิ่งทุกอย่างในโลกหรือบางอย่างถ้าขึ้นชื่อว่าความห่วงใยใดๆยังมีอยู่ยังถือว่าใช้ไม่ได้ <c oughs> เรายังไม่เชื่อองค์สมเด็จพระจอมไตร่ยอำนาจปัญญายจริงตอมื่อไรเราพิจารณาว่าขันห้าเป็นสภาวะเต็มไปด้วยความสกปรก ไม่น่ารักขันห้าเป็นสภาวะเต็มไปด้ความทุกข์ไม่มีการทรงตัวขันห้าต้องสลายตัวไปในสุดในที่สุดมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราสภาวะนั้นนี้เมื่อใดเราเกิดขึ้นมาอะไรมีขันห้าอะไรเราต้องพบกับความทุกข์เมื่อนั้นแต่ว่าเวลานี้จิตใจของเราวางขันห้าเช่นได้แล้วยากจะตายเขาเชิญ เอว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของสำหรับของเราที่ยังมีขันห้าต่อไปกำลังใจของเรามีความมั่นคงอย่างนี้บ้างหรือเปล่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งสังโยกสามต้นสกายยทิฏฐิมีความรู้สึกว่าเราจะตายวิจิกิจฉาไม่สงสัยในคำสั่งคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาทัทามุติเจ้ามีศีลบริสุทธิ์ แล้วก็ศีลปตปรามาตมีศีลบริสุทธิ์รับพนิพพานเม็นอารมณ์องค์ก็ไม่โสดาบันสามารถส่งได้ใน็ดยี่างถ้ายังก็เร่งรัดจัดทำขึ้นและยิ่งไปกว่านั้นก็พยายามสังโยกอันดับที่สองก็คือว่ากามาฉันทะเราตัดฉันได้ด้วยกำลังของอสุภกรรมฐาน หรือว่าปฏิโกระบัตทาตุบัตนวสีเราสามารถตัดได้แล้วหรือยังเพื่อพยาบาทสามารถจะตัดได้ด้วยอำนาจของปัญญาคือใช้พระมีหารสีเข้าผัดขวางเราตัดได้หรือยังนี่เป็นองค์ของพระอนาคามีสำหรับพระหันจะไม่ต้องว่ามาก พระอาหารย์กล่าวมาแล้วก็คือตัดขันห้าเสียทั้งหมดขันห้าของเราขั้นห้าของเขาทุกทรัพย์สมบัติทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเราหมดไม่มีการยึดถือขันห้าร่างกายของเราร้างกายของคนอื่นทรัพย์สินต่างๆในโลกลอยหมดถือว่าสภาวะมันเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น มันจะอยู่ก็อยู่มันจะตายก็ตายช่างมันความห่วงใยใดไม่มีสําหรับเราความพอใจในขันห้าไม่มีสําหรับเราต่อไปนี่เป็นธรรมวิทยะทำได้แล้วีอย่างใช้อจ,จิตใจไข้ครวรใช้ปัญญาไข้ควรไว้เสมอเสมอก็ดีสามวิทยะความเพียรน,นี่ารมเป็นเครื่องต่อสู้ การที่เราจะหักห้ามอารมณ์ใจไม่คบกับกิเลสเป็นของยากเพราะอารมณ์จิตมันมีอยู่เสมอมรักใคร่อยู่กับกิเลสมานานีนเวลาที่เราจะจากกันทั้งๆท,ท,ที่กำลังรักก็ต้องใช้ความเพียรเข้ามาหักห้ามอารมณ์จิต <c oughs> คือเพียรละความชั่วเพียรประพฤติความดีเป็นอันดับแรกเป็นองค์ของประสูดาบัน นี่เพียงละกันห้าว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเพียงละคันห้าของเราด้วยเพียรละคันห้าของบุคคลอื่นด้วยเพียรละอะไรทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเสียด้วยเป็นองค์พระอรหันต์นี่เราต้องใช้ความเพียรอยู่ๆใช้เฉยแย่ไม่เกิดขึ้นนะมันไม่ได้นี่คนที่จะบรรลุมรรคผลได้ต้องทำแบบนี้ ก็อที่สี่องสมเด็จปัญญาสีกตัดว่าปีติคือความอิ่มใจขณะใดที่เราใช้ความเพียงข้าบราดประหารความชั่วขณะนั้นความชั่วถอยหลังไปจากจิตอารมณ์ที่จะคิดสร้างความชั่วคือทำลายศีลฝ,ฝ่าฝืนคำสั่งและคำสอนขององสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยน่ายความสงสัยอารมณ์ที่คิดว่าเราจะไม่ตายและอารมณ์ที่ทำลายศีลไม่มีสำหรับเราเวลานี้ทำเบื้องต้นของเรามีพร้อมแล้วคือคือมีความรู้สึกเสมอว่าความตายเป็นของปกติธรรมดาคนเลยสายเกิดมาในโลกมันต้องตายเราไม่หวั่นไหวแต่ความตายถือว่าเป็นเรื่องปกติ ที่ไม่หวั่นไหวอะไรเพราะาเรามีทุนพอในเบื้องตน้นก็คือมีความเคารพในคุณพระรัตนตรยัยมีพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆร,รัตนะไม่สงสัยในคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมสมาสัมพุทธเจ้ามีศีลบริสุทธิ์มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ นี่ความดีเบื้องต้นเกิดกับเราแล้วความเปลื่มปีติเกิดขึ้นว่าบายภูมิเราคนแล้วเพราะว่าสภาวะอย่างนี้เป็นสภาวะของพระโสดาบันถ้าดีขึ้นไปนั้นถ้าความเปลื่มตางนี้มันมีความปกติเกิดขึ้นเป็นปกติเราก็จับเอาสก,กายติทิฏฐิขอโทษ จะว่าไปถึงกรรมฐา,านสี่สิบเสรื่อยเพราะมันชิน <c oughs> เอาปริโกเรสัญญาธาตุสีนวสีเก้าเขามาหักล้างความรู้สึกว่าความสวยสดงามของบุคคลละสัตว์แล้วทำลายความรู้สึกพอใจในระหว่างเพศเห็นว่าสภาวะของร่างกายเป็น,ปนมีสภาพมันก็ซากศพ มีความเบื่อหน่ายมีความนังเกียจในร่างกายของเราและร่างกายของคนอื่นมีพรมยานสี่หักร่างความโปวดความยำบาดจิตให้อภัยต่อคนที่ทำความผิดจุดเสมอจัดเป็นพยาทานอันนี้ทรงตัวขึ้นม,มาได้จิตใจก็มีความเอิบอิ่นใจมีความรื่มใจเป็นตัวปีติในผู้ช์ ในที่สุดปีติก็ไปจบลงตอนที่ละขันห้าละกายเขาเราละกายเขาบกคุณอื่นนั้นละวะัตถุทุกสิ่งทุกอย่างท <c oughs> ี่ทั้งนี้ก็ต้องอาศัยสติธรรมวิทยาวิทยะเป็นเพื่อนประคับประคองช่วยกันจัดทำปีติจิเนเกิดขึ้นมาได้นี่ข้อที่ห้าองค์สมเด็จไะจอมตรายทรงตัดว่าปัสสติความสงบ ใจและก็สงบอารมณ์ก็เป็นความจริงแล้วถ้าเราทำได้มาตามลำดับเมื่อเรามีจิตรู้สึกว่าความตายมีแน่สำหรับเราเราไม่หวั่นไหวในความตายมันก็เป็นความสงบเราไม่สงสัยในคําสั่งในคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมา,ส,มาสัมพุทธเจ้าทรงเชื่อกดของกรรมอารมณ์มันก็สงบ เรามีศีลบริสุทธิ์มีพระนิพพานเป็นอารมณ์อารมณ์มันก็สงบจิตใจก็สงบอารมณ์มันก็สงบไม่มีความวุ่นวายแต่ก็ยังมีอยู่ยังมีรักมีโลภมีโกรธมีหลงเล็กน้อยก็ตัดมันเส้นด้วยสกายทิติแล้วก็อสุภกรรมฐานนั้ก็ตัดเส้นด้วยพรหมหานสีอารมณ์ก็สงบมากขึ้นก็ยังมีอารมณ์สร้างอยู่ ตอนนี้ก็เชื่อองค์สมเด็จพระบรมคอรสาธิเต้หมดเลยคือตัดราวกายราวละกายเขาบากคนอื่นไม่ยินดีในกายของเราไม่ยินดีในกายของเขาคนอื่นไม่ยินดีในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกตามแนวนมหาพฏถิปทานาสูตรตอนนี้จิตสงบจริงๆร,รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดในโลกเป็นของธรรมดาทั้งหมด ถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้อารมณ์ก็สงบตามที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตตัดว่าเป็นปัจัทธิความจริงพูดไปพูดมาก็ยันของเดิมมันก็ของเก่ามาข้อดีหกพระองค์ว่าสมาธิคือความตั้งใจมัน่นคือการทรงกําลังใจว่าเราจะทำลายสังโยคทั้งสิบรายการให้พินาศไป จะไม่ยอมให้กำลังใจของเราเป็นทายของกินเลสตันหาวปาทานและกุศลกรรมตั้งใจแล้วก็คลำดูว่าสังโยกตัวที่หนึ่งได้แก่อะไรคือสกายยฐิแต่กายยติตัวหลงว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราจะไม่มีในกําลังใจของเรา เราจะมีความมั่นใจไว้เสมอตั้งไว้เสมอว่าอารมณ์อย่างนี้จะไม่มีในความรู้สึกจิตใจของเราจะยอมรับนับถือตามความเป็นจริงสิ่งใดที่มันเปิดมีความเกิดข้ึนในเบื้องต้นมีความเสื่อมไปในทำกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดเราจะทรงอารมณ์นี้ไว้ไม่ยอมให้ใครตัวอันนี้เรียกว่าสมาธิ แล้วก็เราคิดไว้เสมอว่าทรงกําลังใจว่าเราจะไม่ติดร่างกายของเราไม่ห่วงใยร่างกายของคนอื่นไม่ติดในทรัพย์สินในดๆทั้งหมดในโลกทรงอารมณ์ความรู้สึกอย่างนี้ให้มันอยู่มีพระนิพพานเป็นอารมณ์อย่างนี้เรียกว่าสมาธิทั้งสูงคือตัวบรรลุโคชงก็ต้องว่ากันอย่างนี้แหละกอที่เจ็ดอุบเบกขาความวางเฉย อย่างนี้เขาเรียกสังคารูปเปกขาญาณไม่ใช่วบ่บามันนั่งวางเฉยเขาด่าก็ไม่เป็นไรโกรธเหมือนกันแต่ขี้เกียจด,ด่าตอบเขาว่าก็ไม่เป็นไรโกรธเหมือนกันแต่ขี้เกียจว่าตอบแต่จิตใจยังว่งงานยังถือว่าถ้าโอกาสมีเมื่อไรเราจะตอบแทนเมื่อน,นั้นอย่างนี้เขาเรียกขันตีอดไอ้ขันตีอดัดไม่ใช่ขันตีอดยังไม่ใช่เบกขา มือเบกขายจริงๆก็เฉยมันทุกอย่างเอาเวทอารมณ์ใดที่มันมีความสุขเกิดขึ้นเป็นอารมณ์ของโลกก็วางเฉยถือว่านี่มันไม่ใช่ตัวจริงมไม่ใช่ตัวแท้ไม่มีอะไรแน่ไม่มีอะไรนอนอารมณ์ใดที่มันเป็นความทุกข์เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาไม่มีความหวั่นไหว โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านมุ่งเอาสังขารูปเปกขายานคือวางเฉยในขันห้าเสียหมดเพราะปรากฏว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมีขึ้นนั้นมันเป็นของธรรมดาที่เราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงมันได้อะไรละ่ะความแก่ก็มาเกิดขึ้นแล้วรู้ว่าชาติวิทุขาความเกิดเป็นทุก เชิาวิดิคขาความแก่เป็นทุกข์ระนำวิดิขังความตายเป็นทุกข์มันทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะใจเรายึดแต่ว่าถ้าใจเราไม่ยึดยอมรับทั้งถือตามความเป็นจริงไปความจริงของมันอย่างนี้นั่นก็คือความรู้สึกที่มันเป็นทุกข์ก็เพราะว่าเรายึดถือมัน แล้วก็วางมันียเลยขันห้าเกิดแก่เจ็บตายตายช่างมันเลิกขันขงเราร่างกายขงเราร่างกายของบุคคลอื่นไม่สนใจอะไรทั้งหมดนุเบขาวางเฉยมันจะป่วยไข้ไม่สบายก็เฉยพอานี่สุดถ้ามันจะพังก็เฉยคือไม่ต้องการมันอีก ด้วยเฉยโดยไม่ต้องการอีกอารมณ์ไม่ต้องการอย่างเดียวอยากใจพ้นขันห้านี้ไปขึ้นชื่อว่าสภาวะทั้งหลายที่เป็นมนุษย์คนดีเทวดาคนดีพระคนดีไม่ต้องการมีสําหรับเราอรบ,บรรดาท่านเบโยคาวจรทหลายสําหรับการแนะนําในโพชฌงเจ็ดในมหาปฏิปทานนั้นสูตรสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ต่อที่นี้ไปก็ขอทุกท่านสร้างกำลังใจทรงกำลังใจให้เป็นปกติพิจารณาทำนายโพดโจท่านเจ็รใจการแต่ความจริงไม่ควรจะทำเฉพาะวันนี้วันเดียว,พวโพดโจท่านเจ็บใจการนี้ทรงอยู่กับนายกำลังใจของท่านบนนู้ใดท่านบู้นั้นก็่ีวา่าเป็นผู้เข้าันถึงบรรลุมรรคผลได้โดยง่าย